นี่คือวิดีโอรีวิวจากช่อง King Moter ที่พร้อมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่พิทักษ์น่านฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 อย่าง F-16AADF หรือ Air Defense Fighter ที่หลายคนกำลังรอคอยและให้ความสนใจอย่างมากในวงการการบินทหาร รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากตระกูล F-16 ที่ครองความนิยมมายาวนาน แต่ครั้งนี้มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะเหนือชั้นและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับภารกิจในศตวรรษที่ 21 F-16AADF รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบโดยเน้นความคล่องตัว ความเร็วและความสามารถในการทำงานแบบมัลติบทบาท ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการคุ้มกันน่านฟ้าหรือแม้กระทั่งการโจมตีเป้าหมายเชิงลึกก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม จุดเด่นสำคัญของเครื่องรุ่นนี้คือการอัปเกรดด้านแอโรไดนามิกที่ทำให้มีค่าสมดุลที่ดีกว่าเดิม ปีกได้รับการเสริมโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้น ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยให้การตอบสนองเป็นไปอย่างแม่นยำและทันใจ นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างนุ่มนวลแม้ในสภาวะการบินที่ซับซ้อน ในด้านขุมพลัง F-16AADF ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงขึ้นกว่าเดิม สามารถทำความเร็วได้เกินกว่าแมท 2 และยังมีประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นทำให้มีรัศมีการปฏิบัติการที่กว้างขึ้น ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐาน ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน รวมทั้งยังมีระบบต้านการรบกวนสัญญาณที่ทันสมัย ทำให้มั่นใจได้ว่าแม้เจอสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังสามารถทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากพูดถึงระบบอาวุธ F-16AADF รองรับการบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิด ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกลระเบิดนำวิถี GPS รวมไปถึงระเบิดแบบแม่นยำสูงทำให้เครื่องสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์การรบได้อย่างยืดหยุ่น และยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ รวมถึงหน่วยภาคพื้นดินทำให้การทำงานแบบเครือข่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินของ F-16AADF ปี 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดจัดเต็มด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัล HUD ที่ทันสมัยและระบบ HMD ที่แสดงข้อมูลโดยตรงผ่านหมวกนักบิน ทำให้การมองเห็นข้อมูลสำคัญในระหว่างการบินทำได้โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบควบคุมเป็นแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย นักบินสามารถสั่งการเกือบทุกฟังก์ชันโดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดภาระการทำงาน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ F-16AADF คือระบบการสื่อสารที่ล้ำสมัยรองรับการเข้ารหัสขั้นสูงทำให้การสื่อสารระหว่างเครื่องบินและฐานบัญชาการเป็นไปอย่างปลอดภัยและมีเสถียรภาพ นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานระบบดาวเทียมและระบบการรบไซเบอร์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีรูปแบบใหม่ในอนาคต ในด้านการออกแบบภายนอก F-16AADF มาพร้อมโครงสร้างที่ปรับให้เข้ากับหลักการลดการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือ stealth ได้ดียิ่งขึ้น แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่การปรับผิววัสดุและการเคลือบพิเศษก็ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้มากขึ้นทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากกว่าเดิม เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า F-16AADF 2026 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่ผสมผสานทั้งประสิทธิภาพ ความทันสมัยและการรบรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์การรบ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้าในภารกิจประจำวัน หรือการรบในสงครามความขัดแย้งระดับสูง ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น วิศวกรได้ออกแบบให้เครื่องมีระบบแจ้งเตือนและวิเคราะห์ปัญหาล่วงหน้า ทำให้หน่วยซ่อมบำรุงสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ลดเวลาในการจอดซ่อมเพิ่มเวลาในการปฏิบัติภารกิจจริง หากพูดถึงความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ F-16AADF เป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการป้องกันและการโจมตี มีความยืดหยุ่นสูงสามารถประจำการในหลายพื้นที่และปรับใช้ได้ตามความต้องการของภารกิจ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะยกระดับความสามารถของกองทัพอากาศในหลายประเทศที่เลือกใช้งาน สรุปแล้ว F-16AADF Air Defense Fighter ปี 2026 ไม่ใช่แค่เพียงการอัปเกรดจากรุ่นเดิม แต่เป็นการปฏิวัติใหม่ในตระกูล F-16 ที่เน้นสมรรถนะสูงเทคโนโลยีทันสมัยและการใช้งานที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การรบ สำหรับผู้ที่สนใจการบินทหารและเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดในการติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง King Moter เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งการเปรียบเทียบสมรรถนะการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลอัปเดตในวงการการบินทหารนี่คือวิดีโอรีวิวจากช่อง King Moter ที่พร้อมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่พิทักษ์น่านฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 อย่าง F-16AADF หรือ Air Defense Fighter ที่หลายคนกำลังรอคอยและให้ความสนใจอย่างมากในวงการการบินทหาร รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒ